สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Hungerfishing คนเสี้ยนตกปลานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวคันที่เพื่อนๆเรียกร้องเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ คันนั้นก็คือ Kaleido Grand Cobra RS นะครับ weight 10 30 นะคันนี้นะครับ งั้นเรามาดูกันว่าทำไมผมถึงชอบใช้คันนี้ในการตีแม่คอกชะโดกันนะครับ อาจจะได้ยินเสียงภายนอกดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วง ของเทศกาล ทอดกฐินนะครับ ก็พอดีว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆวัด มันอาจจะได้เสียงมคทายก คันรุ่นนี้ จะเป็นคันที่ผมชอบเอาไปใช้ตีแม่คอกมากๆนะครับ ถ้าน้าเห็นในคลิปส่วนใหญ่ผมก็จะใช้คันรุ่นนี้แหละ แล้วก็เวลาน้าถามว่า คันไหนที่เหมาะกับตีแม่คอก ผมก็จะเชียร์คันรุ่นนี้เป็นคันแรกเลย งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรผมถึงชอบใช้คันนี้และรวมถึงแนะนำให้น้าได้ลองใช้ดูนะครับ อันดับแรกเนี่ยคันนี้มันก็ เป็นคันที่ใหม่กว่าพวก Egoist หรือ Gunslinger นะครับ เป็นคันที่ใช้ blank Toray เรียบร้อยแล้ว ตัวมันเองเนี่ยมีฝาแฝดอยู่อีก 2 รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Grand Cobra Limited และก็ Grand Cobra GT นะครับ ส่วนความแตกต่างของ 3 แกนเนี่ย ผมเคยเขียนรีวิวไว้ใน Facebook บูคลิปจากกวินนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้นานาลองเข้าไปอ่านดูก่อนนะครับ แล้วว่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้อีกทีนึงนะ เรามาพูดถึงสเปคของคันรุ่นนี้กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปแล้วก็ insert รูปรายละเอียดต่างๆไปให้ด้วยนะครับ ก็คันนี้ก็ คือ Grand Cobra RS นะครับ weight 10 30 ยาว6ฟุต11 น้ำหนักคัน 143 กรัมนะครับ weight เหยื่อ 10.5 ถึง 112 กรัม กว้างมากนะครับ คันรุ่นนี้ก็จะเป็นคันด้ามก๊อก ทรงพุดเดิ้ล เป็นด้ามก๊อกกับด้ามยาง ราคามือหนึ่งอยู่ประมาณ 90,000 กว่าเยนนะครับ แล้วก็มือสองผมขายอยู่ประมาณสัก 21,000 22,000 นะครับ โอเค เรามาพูดถึงสเปคแล้วเราก็มาดูข้อดีข้อเสียกันเลยดีกว่านะครับ ข้อดีข้อแรกของคันนี้คือ เป็นคันที่ส่งเหยื่อดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะเหยื่อที่หนักตั้งแต่ 10 ถึง 40 กรัมเนี่ย มันทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ blank เนี่ย เป็น blank Toray 1,100G แล้วทำให้ลักษณะของคันเนี่ยมันจะไม่แข็งกระด้างนะครับ จะออกแนวนุ่มนิดๆทำให้ช่วยในการส่งเหยื่อ หนักๆดียิ่งกว่าเดิมนะครับ แต่เห็นคันมันออกแนวนุ่มๆเนี่ย แต่ power lift มันเยอะมากๆนะไม่ต้องพูดถึงเรื่อง power lift เลย ปลาไซส์3โลเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ได้สู้ ขนาดไซส์7โลเนี่ยที่ผมไปได้ที่เขาแหลมเนี่ยยังงัดแบบสบายๆเลยนะครับ คันนี้มันก็เลยเป็นคันที่หนึ่งในดวงใจที่ผม เอาไว้ใช้ตีคอกเลย มาพูดถึงข้อดีข้อที่2นะครับ แต่ที่ผมพูดเรื่องของการตีเหยื่อนะครับ ถ้าคันนี้ถ้าเทียบกับพี่น้องมันอีก2คัน คือ Grand Cobra Limited แหวนลุงกับ Grand Cobra GT เนี่ย คันนี้มันตีเหยื่อได้ดีกว่านะครับ ผมก็ ลองหาข้อมูลดูครับ แล้วก็จากการสันนิษฐานของผมนะครับ ก็เจอว่าคันนี้มันถูกสร้างมาเพื่อให้ตีเหยื่อเบาได้ดีกว่าไอ้2คันที่ผมพูดถึงตะกี้นะครับ เกณฑ์ของเหยื่อเบาของคัน Grand Cobra เนี่ย เกณฑ์ของเหยื่อเบามันก็คือ 10-30 กรัมเนี่ย พอเรามาดูน้ำหนักเหยื่อขนาดเนี้ย 10-30 กรัมเนี่ย มันก็จะไปตรงกับงานชะโดที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ เราก็จะใช้อยู่ประมาณ 18-25 กรัมเป็นหลักนะครับ มันก็เลยทำให้คันนี้ส่งเหยื่อได้ดีมากๆ ดีกว่า พี่น้องมันอีก2คันที่เหลือนะครับ ส่วนเรื่องพลังงัดของคันนี้ถ้าเทียบกับ อีก2คันนะครับ ผมว่าคันนี้มันมีพลังงัดที่มันมากกว่า ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ คันนี้มันงัดปลาได้ง่ายกว่านะครับ มาดูถึงข้อดีข้อต่อไปข้อที่3นะครับ เวทเหยื่อคันนี้คือ 10.5 ถึง 112 กรัม กว้างมากๆ มันทำได้หมดเลยครับ จะตีกบตัวเล็ก จะตีปัก8เซน จะตีกบสับ กบทราย กบ rabbit spinnerbait buzzbait มันทำได้หมดเลย หรือเราจะไปตี big bait ตัวใหญ่เป็นฟุตก็ยังตีได้นะครับ ข้อดีข้อต่อไปนะครับ น้ำหนักคันมัน 143 กรัมนะครับ ก็จะเบากว่าเพื่อนๆมันอีก2คันนะครับ แหวนลุ้งจะหนัก 158 กรัม ส่วน GT จะหนัก 151 กรัมนะครับ ส่วนตัว RS เนี่ยจะหนักอยู่ 143 กรัม คันนี้เขาจะใช้ไกด์ขาเดียว 6 ตัวนะครับ ก็คือตั้งแต่ตัวบนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7ไม่ใช่6ตัวบนนะครับ ก็จะเป็นไกด์ขาเดียว แล้วก็ที่เหลืออีก 4 ตัว 1 2 3 4 เนี่ย จะเป็นไกด์2ขานะครับ ไกด์ก็จะเป็นไทเทเนียม frame แล้วก็ข้างในเป็น Torzite ทุกตัวนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของน้ำหนักคันให้มันเบาลง แล้วก็ทำให้เราสามารถตีได้ทั้งวันโดยที่เราไม่ปวดข้อมือหรือเมื่อยล้านะครับ คือถ้าเกิดเราดูน้ำหนักมันจริงๆอ่ะ มันก็คือ 143 กรัม แค่ถ้าเราบอกแค่ 143 กรัมเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่ามันหนักนะครับ แต่คันมันทำ balance มันค่อนข้างดีอ่ะ เวลาเราถือ น้ำหนักมันจะไปทั่วทั้งคันอ่ะเราจะถือไม่เมื่อยเลยนะครับ เรามาพูดถึงข้อดีข้อต่อไปนะครับ ข้อที่เท่าไหร่แล้ว ข้อที่ 5 นะครับ คันนี้ยาว6ฟุต11นะครับ เป็นระยะที่ กำลังดีสำหรับงานชะโดนะครับ ตั้งแต่6ฟุต10ถึง7ฟุตเนี่ยสำหรับผมแบบ เป็นระยะที่ดีมากสำหรับเอาไว้ตีชะโดเขื่อนนะครับ ช่วงด้ามจับเนี่ยครับ มันยาวพอดีเลย จะเย่อปลาหรือเวลาเราตีเนี่ย มันจะจับถนัดพอดีสำหรับผมนะ เวลาเราเย่อปลาเราเสียบเข้าจักรแล้เนี่ย มันจะไม่หลุดหรือกระแทกหน้าอกเราให้เราเจ็บหน้าอกนะครับ ก็ถือว่าความยาวตรงเนี้ย พอเหมาะมากสำหรับงานชะโดนะครับ เราพูดข้อดีไปเยอะแล้วเรามาดูข้อเสียกันบ้างดีกว่านะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมหาข้อเสียมันแทบไม่ได้เลย เอาเป็นว่าจุดสังเกตแล้วกันเนาะอย่าว่าเป็นข้อเสียเลย จุดสังเกตแรกนะครับก็ เนื่องจากคันมันเป็นคันที่มี power lift เยอะ มากนะครับ ทำให้ โอกาสที่ผมเอามันมาใช้เนี่ย ค่อนข้างน้อย ผมจะเอามันมาใช้ก็ต่อเมื่อตอนที่ผมจะตีแม่คอกหรือตีปลาป่าเป็นหลักเท่านั้นนะครับ ผมจะไม่เอามันไปตีปลาจิบเพราะว่า ผมก็รู้สึกว่าคันมันตึงเกินไปอะ power lift มันเยอะเกินไป มันไม่สนุกนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เราก็จะไปตีปลาจิบน้ำโล่งอยู่แล้วอะ แต่ถ้าเกิดสมมติน้าไปตีปลาจิบ ในป่าใช้คันนี้ได้เลยนะครับ ผมเชียร์นะ แต่ข้อเสียข้อนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเรียกว่าข้อเสียได้ไหมอ่ะ เพราะว่า คันมันดีเกินไปอ่ะ <laughs> ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ ก็ เป็นข้อเสียที่เวลาผมรีวิวคัน Evergreen เมื่อไหร่ผมก็ต้องพูดมันทุกทีนะครับ ข้อเสียนั้นก็คือนะ ไม่ต้องทายหรอกผมว่านานารู้แล้วล่ะ นั่นก็คือ น้ำยาเคลือบคันนะครับ เห็นไหมว่าไม่น่าจะเห็นนะ น้ำยาเคลือบคันเป็นฟองอากาศ อีกแล้วนะครับนี่คัน 20,000 กว่านะ ก็ยังเป็นฟองอากาศอะ ผมบ่นจนไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วข้อเสียเนี้ย เราไปดูข้อเสียข้อต่อไปเลยดีกว่า ข้อเสียข้อต่อไปนะครับมันก็เป็นข้อเสีย ข้อสุดท้ายแล้วกัน ไม่รู้จะหาข้อเสียอะไรอะ ก็คงเป็นข้อเสียของเรื่องของราคานะครับ คันรุ่นเนี้ยก็ค่อนข้างหายาก ราคาก็จะแพง ตามความหายากไปนะครับมือหนึ่งราคาอยู่ประมาณ 90,000 เกือบแสนเยนน่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงเอาเรื่องนะครับ ส่วนมือสองเนี่ย ผมพยายามหามาขายให้ได้ราคาอยู่ประมาณ 22,000 23,000 นะครับแต่ก็นานๆก็จะมีมาสักทีอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้านาๆเห็นว่าผมเอามาลงขายแล้วนาๆสนใจคันที่เอาไว้ตีของโหดเอาไว้ตีแม่คอกในป่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็รีบจับจองเลยนะครับเพราะว่าผมบอกเลยถ้าเกิดผมเอามาขาย 22,000 23,000 เนี่ยราคานี้อยู่ไม่นานหรอกเผลอๆผมยังไม่ทันลงเลยคนก็ทักมา inbox แล้ว เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าคันนี้มันเหมาะยังไงนะครับถ้านาๆต้องการคันที่เอาไว้ตีแม่คอกชะโดหรือปลาป่าหรืออะไรพวกนี้ครับงานโหดๆอ่ะ แล้วก็ต้องการคันที่มี power lift เยอะๆดีดเหยื่อดีๆเหนียวๆนะครับ โดยที่นะไม่เกี่ยงราคานะ ผมเชียร์ Kaleido Grand Cobra RS 1030 สุดใจขาดดิ้นนะครับ ผมอยากให้น้าได้ลองใช้ดูว่าแล้วจะรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นคันที่หนึ่งในใจของผมนะ ข้อมูลในคลิปนี้มาจากการใช้งานจริงของผมนะครับ ก็ใช้งานมันมาหลายปีแล้ว รวมทั้งหาข้อมูลจากเว็บ Evergreen นะครับ ซึ่งก็เป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วผมแปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางทีอาจจะมีแปลผิดพลาดหรือข้อมูลมันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าตรงไหนผิดพลาดแล้วก็รบกวนนานาท่านใดที่รู้ช่วยแนะนำเพิ่มเติมได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมยินดีนะที่มาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวคันไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะ ผมก็จะพยายามหาคันนั้นมาทำรีวิวให้ แต่อาจจะต้องขอใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าผมต้องไปลองใช้ดูก่อนสักพักอ่ะให้มันรู้ข้อดีข้อเสียจริงๆ และผมถึงจะมาเขียนรีวิวให้ได้ เอ้ย และผมถึงจะมาทำรีวิวให้ได้นะครับ ไว้ผมมีโอกาสผมจะมาทำรีวิว Grand Cobra Limited แหวนลุงกับ Grand Cobra GT มาให้นาๆดูอีกทีนะครับ งั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อ้อก่อนที่จะลาจากกันไปจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดคลิป action ของคันนี้ กรณีที่เยอะปลาประมาณ3โล กับกรณีที่เยอะปลาประมาณ7โล เป็นคลิปสั้นๆ เอาไว้ให้น้าได้ดู action ของคันนี้ด้วยนะครับ โอเค ครั้งนี้ไปของจริงแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ กัดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย อยู่ เอา ตัวที่5ของวันนะ ตัวที่3โล ค่อยได้ไซส์หน่อย ตอนเย็นเจอค่อนข้างเยอะ3ตัวติดแล้วใช่ไหม เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปล่อยละ ตัวนี้ใหญ่ อุ้ยตัวนี้มี6อ่ะ
นี่ใหญ่จริงเว้ย
โอ้ย โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ เดี๋ยวเอาหางให้ ตัวนี้6 โล เกือบ7 โลครับตัวนี้ ใหญ่มาก โอ้ย โอ้ย แต่ให้แบบ